มันไม่มีหน่อ ขึ้นครับ แต่ถ้าใหญ่เกินไปเขาไม่ชอบ
กินใบมันดีกว่านะ
ใบเขาสามารถกว้างได้กว่านี้นะฮะ
แล้วไปมันใช้งานได้ไหมคะเนี่ย
โคนจะใหญ่ลักษณะคล้ายคล้ายโคนมะพร้าวอะไรต่างๆนี้
ใบมันเอาไปห่อข้าวต้มอะไรหมด กล้วย
ใช้ได้ใช้ได้
โทษนะครับ
สูงได้แค่ไหน
ฮะ
โทษนะครับ
สูงได้แค่ไหนประมาณสัก สี่เมตร นะฮะสี่เมตรจากพื้นดิน
อ๋อฮะ
นะครับ
มามาจ้ามาพูด
นี่คุณเรียกไปทำรายการทีวีดีกว่านะ
เออ
ตรงนี้เป็นโถงถ้ำธรรมชาตินะครับ
จะหลุด
ซึ่งเราต้องเดินลอดเข้าไป นะฮะ
ตอนนี้ยาหอมได้ใช้แล้วนะคะ
ไม่มีใครพกมา ยังไม่ได้แกะกล่อง
รู้หรือยังทำไมพี่เมย์พาไปหายาหอมก่อน
รู้สึกยาเหลืองก็ได้นะ
ยังไม่ได้แกะกล่อง
เป็นยาหอมยาเหลือง
เอาให้เป๊กกันก่อน
สู้ๆค่ะ หุบป่าตาดค่ะ
ตรงนี้เราศึกษาถ้ำอยู่ นะครับมีการสำรวจและมีการพัฒนาที่ให้